ให้พ่อสิน
มาแน่
สบายดี นักล่า
สบายดีป่าลุง
ไป
น้องน้ำเอาโทรศัพท์ไปหยัง
เอา
เอาไปขุดขึ้นนาย
ระวังมันถืกหมูเสียบนะ โอ้ย เท่นนอนตื่นสวยมัน ว่านี่ปวดจากไปนำ เท่นไปบ่ไปไหน ลงห้วย ลับไป ฮะ ยังก็ ไปความดื้อนะ ขี่โบ ลงซอยเก่าเด้อมันจะมีควยจุจี
สบายดี
อ้าว ทีมสีฟ้าทีมสีฟ้าวันนี้น้องกรณ์ก็ใส่ส้งสีน้ำเงิน คุณศิลป์ก็สีน้ำเงินคุณน้ำก็สีน้ำเงิน มินสีแดงอุบายบาย มื้อนี้ลงหวยให้ได้ได้มื้อนี้ เฮ้ยเนาะ คำบอก เขา บักกอไก่เสียเนาะ นอกๆไหม ฮะ นอนใจ หาคุดเด้อ มันไปใส่วะ ระวังเสียมนะลูกระวังเสียมนะ
เออไป
ถือดีๆเสียมห้ำนะอย่าซีโบซีเบ
โอ้ย หมาจะกัดเลย
หืม เป็นยังสู้คือแอกเลย ไก่ยังนอนบ่ไก่ ไปทางนี้ก่อนไปทางนี้ หาคุณจูจีนี่ คอยคอย
ก่อนเอ้ยไปใส่ก่อน
นี่นี่นี่
ไปใส่เกาะ
เอ้ยประดำทำไม แต่ประดำเด้ เฮ้อ ไปทางนี้นะ
ข้างหน้าคือบ่มีนี่ข้างหน้าสารบ่
ไปจินแถมหน่อยเด้อ
ขี้ตัวไป โอ้ยเล่นได้
ไปนะ
หมองทางมันต่ำนะลงได้
ฟ้ามัน พี่มา
จะมาหอนแต่เช้าทำไม
พี่ไป
ปาดประดาม แย่แมงสร้างแน่
ไป เนี่ย
แมงสร้างเต็มต้นอีเลย
โอ้
น่าเลยมาสิ
ไป
โอ้ยฮะน่ะ นั่นงามมันนั่นน่ะ เต็ม โอ้ย ดามประดามแมงสร้างลายลาย
มาบอลมา บอลมา
ไม่อยากกินแมงสร้างมานี่ ปาดตัว ห่วย ไปปาน เอาไปทำไม
เอามาเล่น
ไปสู้ป่าให้มันยืนอยู่แหละ หมูส่วนไปพอยืนเฉยอยู่ โอ้ลูกกู <coughs> เกิดเหตุการณ์ประกาศขีด เสียมถึงหัว เสียมถึงหัวตีหนู มั่วอะไรสิ
โอ้กันเลยบ้าน
หนูน่านี่
พอ
ปิ้งนี่หนูนี่มาบ้างนะ
เจ็บลูก มันแล่นผ่านซื่อ
หน้า
เออพอตีให้เราหนูมันแล่นผ่าน
หนูมาแต่ไสเสียมถึงหัว โอ้ย เสียมถึงหัวพอ ใช่ลูกใช่
เออ
ไปลงยางลงยางลงยาง
ใช้จิกกี้อยู่ใช้ลูกอยู่ใช้พูด เออพอตีให้เราพอตีให้เราเสียมีเนาะ
นั่นแหละมั่งแล้วเชมหน่อยฮัมเชมหน่อยฮัม
เสียมีเนาะ
ฟาดหัวเป็นจังได
ใช่ลูก
เดี๋ยวเลยนะคุยเดี๋ยวคุยปักไงนะ
ในสิได้
ยังสิเอาเสียมอยู่ได้พอกัน
นักรบมันก็ต้องมีกัน
อยากได้คืนแล้ว
ยังบายหัวอยู่เด้อ เยี่ยมแห้งบ่ลูกบ่ น้อยขุดไหม
มาพอขุดบ่
มันขุดบ่เป็นก้อนใหญ่ไง
ขุดเองขุดได้ไหม
ขุดก้อนใหญ่ไม่เป็นโอ้
ขุดเอง ขุดไอ้มิน มาพอขุด
อ่ะ
เสียขนาดมันสิขุดนี่
โอ้มันสิมาพงชนะแน่นอนคันเห็นนั่น
พอขุด
น้อยมันสิมาพงชนะ
ร้อยให้พ่อชิน
โอ้ยเก็บเด้อใครแผนกเก็บเด้อ
เอานี่ไปเจียนเก็บนี่ น้อยเอาไป
เขาบอกเก็บเด้อ
เก็บไอ้นั่นมาเก็บ เดี๋ยวเร็ว เดี๋ยววันนี้จะพากินแมงขี้ควาย
ไม่กล้า
ทำไม
นั่งลง น้อยเอาทางเข้าไปน้อย
หน่อยก็บ่หน่อย
ก็มีไผกะเก็บอันนี้ หยะทำเองขี้คุย
ใหญ่ซื่อๆเนาะ ใหญ่ก็แมงขี้ควายยังหยันแมงขี้ควาย เลยย่อมซะเจ้าแล้ว
ไม่ได้กลัว
จินกับทงมีบ่ใส่ในโทรศัพท์นะ
เบิ่งลูก
พายมาหยังก็
อย่าเข้ามาร้อนทางนี้จะมาหายตื่น
มันตกหอยหลักเอาไปขายซื้อใหม่ละ
ไม่ใช่จุดจีเขาเลย ดูเห็นหูมันบ่ ดูเห็นตัวมัน นี่เอาลูกอ่ะ นี่เอา
นั่น
บ่ย่านลูก
นั่น
เอาเอ้ยมิน ย่านนี่นั่น ย่านนี่วะ
เอามาสิเห็นไหม ย่าน ย่านทุกอย่างเหรอ
เอาลูกมันออกมาแล้วเฮ้ย
คือว่าหากะคุยนี่น้อย
นั่นจะคือบุคุดจ้ะ
มีแต่หู
มันอยู่แถวขี้มัน มันทันออกดอก
น่ะ
กลิ่นแรงมาก
มีแต่หู เออ
มันอยู่เทิง นั่งเลยชิน
ยัง
ขนังแบบนี้มีอยู่อย่างเดียว
แนว เหนียวแตก ยังมีอุปสรรค
อย่าเห็ดนะลูก มันหอม แท้
อยู่ไสก็บ่มี
มันบ่มากเดี๋ยวนี้
ฝนตกก็บ่มาเนาะ
ดูโก้ย ฝนตกหอดบน นะ
ไม่ค่อยเขียนซะ
ชับเลย จับชุดเนี่ยเสียมนะสินเอ้ย
ติ้ง
โอ้คือบ่มี
ชุดตี้มันอยู่ดีๆมันได้อย่างหายใจออก
มันก็มีดัง
แต่โตนั่นเด้จ้ะ
มันก็มีดังมันก็หาเจ้า
โตยังหายใจออกบ่ได้อยู่ในน้ำคือปลาก็ได้
หายใจออกหรอคนมันปาก
ปลาบ่ได้หายใจ
ยึดหำมันนี่ หำน้อยๆมันน่ะ <coughs>
มา
น้ำมา
คำที่เว้าเขาหรือเราแล้ว
ลูก
มันบ่มีเลย มีแต่ขี้งัว
นี่เฮ้ยนี่นี่นี่
โอ้ยมันน้อยก็ดอก
น้อยก็หาเหล็กผสมใหญ่แต่ว่าเราอยากเอาแต่ก็ขั้วใหญ่ๆ
โอ้ยคนนึงมันบ่มี
ขั้วน้อยๆไปแห่งถอนค่ำได้ค่ะ น่ะ น่ะนี่บ่
ใช้บ่เห็นมีจักโต
หูก็ได้ หูก็ได้
โอ้ซื่อๆนะบ่
นั่นนั่น
มัน
นั่น
ขุดลงไปแล้วมันบ่มีนะ
ในหู
หูปลอมเนาะ
อืม ขุดลง
แต่ก็กู้ลงมันก็บ่พลาดแล้วแต่ละหู
บ่พลาดแล้ว
ได้ไม่ได้มัน ได้ดิ
เอาลงมา บ่ย้าน
เดี๋ยวนะตัว
โอ้ยก่อนเดี๋ยวเอาไปไกลๆเดี๋ยวนะ
หายเขาลูก
ไป
นี่หายลูกบ่
เอาไปไกลๆ
หายลูกบ่ปูเงาะไปแล้วลูกข่อย มาเด้อลูก
อันนี้ก็แม่
ไปใช้มันไปใช้ ดีแม่สิตีพอนี่นี่
เออเอาเสียเมียนอย่าว่าเอาเมียน
แม่สิตีพอนี่
เอาเมียนให้แล้วลูกเอาเมียนให้แล้วมาคนน่ะทิมเสียมน่ะ เออมาคนน่ะ
ถึงแล้ว
ไม่กล้าลง
จับน้องนะลูกจับน้องนะ ลูกถือนี่หน่อยจะเป็นโอ้ย โอ้ย
ยังลูกเอามาถึกแม่ดูเอาเสียมมาถึกแม่ดู
เออ แข้งแม่ มาลูกมาอย่าไปละ ยันงูใหญ่เด้อมาเด้อมาเด้อ
อีตาละนะ
น่ะมีแต่ซับเลย นั่นหูหน่อย
ใส่
เออนั่นแหละ ก้อยจะนกกระซับน่ะ
ก็บ่ได้ซับ เอาขวดน้ำมา เอาใส่
ลงมาลูกลงมาไป
อยู่ใกล้ขนาดนี้ทำไมไม่ใส่
โอ้ยายมาก้อนเขามาใกล้เด้อ
เนี่ยพี่น้องผลงาน ถือว่าโอเคหยุดเยสหยุดเย็ด
เอาอะไรทิ้ง
แมงแคลงมาพี่ลูกมันสิเหี่ยวใส่เหี่ยวใส่ตาตาบอดได้
ผู้ชีมันเนี่ยสายตาบ่ตาบ่ระบบ
หัวตาผู้ชิ้นก็บอดแล้ว บอดกี่อย่างแล้วเราเฒ่าแล้ว บีบขี้มันออกหน่อยเฮ้ย บ่ไปเอาเด้อบ่ไปเอาเด้อ
เดี๋ยว
โอ้ยก็มาเก็บใส่นะกว่า ยังเสียคนอื่นไปเอา
เจ็บ
แม่ย่ามันตอด
น้ำเจ็บน้ำ
เออย่ามันตอดเลย
น้ำเจ็บ
ไม่เดี๋ยวมันตอด
เดี๋ยวมันตอด
เก็บพอเก็บ ไปใส่น้ำพอใส่น้ำไปเบิ่งโก้ของปลาดำอีกเนาะ ถ้าไปหาหกตัวนี่ก็ตำเจียวแล้ว ลองผ้าเบิ่งดูเฮ้ย
ตัวเดียวกับตำเจียว
โอ้ยจุ้ย
แมงแคง
ป้าไม่ได้จริงๆใจ มันอึดนะ
ปลาถือมาลูกคุถือคุมา อ๋ออีกแล้ว จับคนเนี่ยพอจับคนเนี่ยหัวซักกระแดงนะฮะ
มาไว้ก่อน
สักกระแดงกระแดงแกง
อุ้ย ชิน
โอ้ ลอดช่องเหรอ ไม่มินนี่ต้องเรียกว่าลอดช่องบ่
รถช่อง
อ้าวหอยหูแหละขนมใส่
ขยเยียดขยเยียดนะ บีบบีบเนี่ยโอ้ยพอก็ได้สิบีบนี่ก็สิได้ล่านะพี่น้องป้องปลายเนาะ หาสิพาลูกร้านลงหวยแบบนี้เนาะหาควายเขียดสาย ไปไหม พี่เทนนะไม่ยอมมา
ชอบน้ำน้ำบนตื่น
กันนะพี่น้องจ้า
ว่าดูโทรศัพท์ไผไหวนี่